เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของคุณสา คุณสาเรารู้จักกับคุณสาผ่านทางด้านของโซเชียลมีเดีย แล้วคุณสานั้นอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์อยู่มาสักได้ 21 ปีแล้วครับ เธอบอกว่าเธอเป็นผู้ที่มี sixth sense หรือสามารถที่สัมผัสกับวิญญาณ หรือเรียกว่าเห็นผี แบบ เป็นตัวเป็นตนเป็นเนื้อเป็นหนัง ในบางครั้งก็ไม่สามารถแยกออกได้ เราสนทนากันหลายเรื่องนะฮะ แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องถามไปว่าแล้วเหตุผลใดเนี่ย คุณสา ถึงเป็นคนเห็นผีได้ ย้อนเวลากลับไปหลายต่อหลายปีครับ ในช่วงที่คุณสา อายุได้เพียงแค่5ขวบ สมัยนั้นอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละครับนะ คุณสาจำได้ว่า มี เรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เธอไม่สามารถจะลืมเลือนได้เลย ในวันนั้น คุณป้า พาเธอเดินทางไปต่างจังหวัดครับ ไปกันแค่2คน คุณป้ากับหลานก็คือคุณสา คุณป้าบอกว่าจะเดินทางไปยังบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีงานงานหนึ่งเป็นของญาติพี่น้องเรานี่แหละ ที่จะพาไป ให้ทำความรู้จักกัน การเดินทางในสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นการเดินทางด้วยความยากลำบาก เหน็ดเหนื่อย ต้องต่อรถ ต้องเดิน แล้วก็ไปขึ้นรถ2แถว จากการออกจากบ้านตั้งแต่เช้า ต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างมาก กว่าจะไปถึง ก็เย็นย่ำแล้ว ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านั้นเกิดขึ้นมากครับ กับ2คนก็คือป้ากับคุณสาที่เป็นหลาน คุณสาจำได้ครับว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้ขนาดใหญ่ เป็นบ้านยกใต้ถุนสูง ผู้คนในวันนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใส่เสื้อผ้า สีออกทึมๆ บางก็ใส่สีขาวลายดอกไม้ บ้างก็ใส่ชุดดำแบบเรียบๆ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลย คุณป้าก็พาสา เดินไปสวัสดี อันนี้คุณยาย อันนี้คุณน้า อันนี้คุณอา เขาก็ไหว้ไปทำความรู้จักไป แต่ด้วยความประสีประสานะครับ คุณป้าก็เลยพาคุณสาเนี่ยไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะเตรียมตัวเข้านอน เวลานั้นก็ประมาณสักพลบค่ำละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานก็ไม่จำเป็นจะต้อง รีบ แต่ให้เข้านอนแต่หัวค่ำ คุณป้าพาคุณสาเดินขึ้นฮะไปที่ชั้นบนของบ้าน มันเป็นบ้านไม้หลังนึงครับ เป็นบ้านไม้เก่าๆหลังนึงจำได้เลย เป็นลานโล่งๆ มีไฟสักดวงหนึ่งสลัวๆอยู่ มองไปเนี่ยทางซ้ายมือ ก็จะเห็นห้องห้องหนึ่ง ลักษณะก็คือเป็นห้องนอน ญาติผู้ใหญ่บอกว่าให้ทางป้าและก็สา นอนในห้องนี้นั่นแหละ เป็นส่วนตัวที่สุดแล้ว ที่เหลือนั้นก็จะมีแขกเหลือนอนอยู่ข้างล่าง แต่แปลกนะครับ ผู้คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เห็นมีใครสักคน ขึ้นมานอนบนนี้เลย ตอนนั้นสาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับด้วยความเป็นเด็ก เปิดประตูเข้าไป เป็นประตูไม้ บิดลูกบิดเข้าไปนะครับ บรรยากาศในห้อง เป็นบรรยากาศที่เรียบง่าย พื้นไม้ เตียง แล้วก็มีมุ้งที่ครอบเตียงอยู่ เฟอร์นิเจอร์ก็มีแค่ 2-3 ชิ้นเท่านั้นเอง มีไฟอยู่ดวงหนึ่งตรงหัวเตียงเปิดเป็นไฟสีส้มสลัวสลัว ตรงหัวเตียงก็เป็นหน้าต่างซึ่งตอนนี้ก็ปิดหน้าต่างเอาไว้ คุณป้าเห็นว่าห้องมันค่อนข้างอับ ก็เลยไปเปิดหน้าต่างครับ เพื่อให้ลมระบายเข้ามา สาจำได้ดีครับว่าตอนที่เปิดนะครับหน้าต่างเนี่ยลมก็พัดไหลเข้ามาก็รู้สึกเย็น แต่ก็มีการเปิดพัดลมด้วย เพื่อให้ลมมันระบายนะฮะ ตอนนี้สาเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อย ป้าก็บอกว่า น้องสา เดี๋ยวน้องสาเดินขึ้นเตียงไป ไปนอนบนเตียงนะลูก แล้วเดี๋ยวป้าปิดมุ้งให้ ส่วนป้า จะขอตัวไปอาบน้ำสักครู่หนึ่ง หนูอยู่ตรงนี้คนเดียวก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้ามา คุณสาก็เป็นเด็กที่ ว่านอนสอนง่ายนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร ได้ค่ะ ก็ปีนขึ้นไปอยู่บนเตียง วางผ้าวางหมอนเตรียมที่จะนอน สักช่วงหนึ่งนะฮะ ป้ากลับมา พอป้ากลับมาเปิดประตูเข้ามา ไม่พบว่าสาอยู่บนเตียงแล้วครับ มองซ้ายมองขวาสาไอ้ลูก อยู่ไหนลูก ก็ได้ยินเสียงอืออือเออเอออยู่ตรง ปลายเตียงครับ แต่อยู่ตรงพื้นปลายเตียงมุมสุดของห้อง มีผ้าห่ม มีหมอน แล้วก็มีตัวน้องสานี่แหละครับ นอนขดคู้ตัวอยู่ตรงมุมห้อง ป้าก็เดินเข้ามาถามว่า สา ทำไมหนูมานอนตรงนี้ลูก ทำไมหนูไม่ไปนอนที่เตียง สาเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอจำได้ดีเลย ว่าหลังจากที่ป้า เดินออกไปจากห้องแล้วเนี่ย เธอกำลังจะนอนละ หันซ้ายมาตรงเตียงครับเพราะรู้สึกว่ามีรอยมีความแรงกดบุ๋มมานิดนึง เป็นร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง แก้มตอบ ตัวผอมมาก ใส่ชุดนอนสีฟ้า แต่ที่จำได้แม่นยำเลยก็คือว่า ไม่มีผมอยู่ที่ศีรษะเลย หัวล้านทั้งหัว เขานั่งจ้องมองหน้าสาและพูดขึ้นมาว่า ออกไป ออกไป อย่ามานอนตรงนี้ ฉันไม่ให้แกนอน แกไปนอนที่อื่น ออกไป ด้วยความตกใจนะฮะ สาก็นึกว่าที่นี่เป็นที่นอนของพี่เขา ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ไม่กล้าเปิดประตูห้องออกไป ในขณะที่โดนไล่ ก็เลยหยิบหมอนกับผ้าห่ม เดินมานอนอยู่ตรงมุมห้อง เด็กผู้ชายคนนั้นนั่งมองหน้าสา จ้องตาตลอดที่เธอเดินไปนะครับ จนเธอก็ไม่ไหวแล้วก็เลยล้มตัวหลับตานอนไป จนป้าเดินมาปลุกนี่แหละ ป้าได้ฟังนั้นก็รู้สึกว่า ใช่เหรอลูก ลูกอ่อนเพลียไปหรือเปล่า ลูกคิดมากไปเองหรือเปล่า ในนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยลูกไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย แล้วทั้งคู่ก็นอนครับ พอใกล้ๆจะรุ่งสาง เกือบจะเช้า จู่ๆ ป้าก็ปลุก สาตื่นลูก สาตื่นตื่น สาก็ตกใจครับ เรากลับกันเถอะลูก รีบอาบน้ำแต่งตัวเรากลับกันเลยดีกว่า สาก็ด้วยความงงครับแต่ก็ด้วยความเป็นเด็กครับ 5-6 ขวบ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แต่งตัวแล้วก็ตามป้า ญาติพี่น้องก็ถามว่าเอาเป็นไรจะกลับแล้วเหรอ ไม่อยู่ร่วมงานกันก่อนเหรอ ป้าบอกว่า มีธุระด่วนจ้ะ มีธุระด่วนต้องรีบกลับก่อน ยังไงไว้โอกาสหน้า ค่อยเจอกันนะ ด้วยความลุกลี้ลุกลนอย่างมาก ชาวบ้านก็พาป้ากับสานะครับขึ้นรถสองแถว นั่งรถบขส.กลับมาที่บ้าน โดยที่ไม่พูดเรื่องนี้อะไรกับสาเลย เหตุการณ์ที่ผ่านไป8ปี จนวันที่สาอายุได้ประมาณสัก 13-14 ครับ ในระหว่างที่กำลังเปิดอัลบั้มรูปเก่าๆดูกัน ก็ไปสะดุดเอากับอัลบั้มรูปของบ้านหลังนี้ฮะ จำบรรยากาศของบ้านหลังนี้ได้ จำคุณยายได้จำคุณตาได้จำผู้คนได้ ก็เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ถามป้าว่า ป้า หนูอยากรู้จังเลยว่าเราได้อยู่ถึง วันไหนอ่ะ แต่หนูจำได้ว่าป้าปลุกหนู ให้ต้องรีบกลับแต่เช้า เรื่องมันเป็นยังไงเหรอจ้าป้า ป้าก็บอกว่าหนูจำเรื่องราวได้ด้วยหรือลูก หนูอายุยังน้อยอยู่เลยนะ หนูจำได้หนูจำได้ดีเลยป้า ป้าก็ถอนหายใจสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่า ในระหว่างที่นอนอยู่คืนนั้นน่ะ ตอนที่ป้าถามหนูอ่ะ แล้วป้าก็กังวลใจ แต่ป้าก็ไม่คิดอะไรมากหรอกก็นอนไปเอาหนูมานอนข้างๆตรงหัวเตียงอ่ะ หลับไปใกล้รุ่งเช้า มีเสียงดังโครมคาม ตึกตัก แล้วก็เตียงมันก็เขย่าไปเขย่ามา ป้าก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยลืมตา หนูรู้ไหม ตัวหนูน่ะ ปีนออกไปจากนอกหน้าต่างแล้ว กำลังจะกระโดดออกนอกหน้าต่างน่ะ ป้าตกใจมาก เข้าไปคว้าตัวหนูไว้ได้ทัน แทบเกือบจะจับไว้ไม่ได้ดีนะยังจับตรงช่วงขาได้อยู่อะไม่งั้นหนูคงตกไประบาดเจ็บหนักมากเลย พร้อมกับได้ยินเสียงประหลาด คล้ายๆเหมือนเสียงใครสักคนหนึ่งเหมือนเด็กอะ หัวเราะใหญ่เลยอะหัวเราะด้วยความดีใจมากๆ ป้ามองซ้ายมองขวา ไม่เจอใครได้ยินแต่เสียงนี้ ตกใจมาก ก็เลยรีบปลุกหนูอะ แล้วก็รีบกลับตอนนั้นเลย สาก็เลยนึกขึ้นได้ครับว่า คุณป้ารู้ไหม ตอนแรกอะ พี่ผู้ชายคนหนึ่งเขามาไล่หนู ให้ไปนอน อยู่ตรงอื่นอย่ามานอนบนเตียง แต่ป้าก็พาหนูขึ้นมานอนที่เตียงเนี้ย แล้วระหว่างที่หนูหลับไปอ่ะ เขาก็มาปลุกหนู ยื่นหน้าเข้ามา หนูจำได้เลยชุดนอนสีฟ้า ตัวผอมๆแก้มตอบ หัวล้าน จ้องมาที่หน้าหนูแล้วพูดว่า มึงออกไป มึงออกไป ถ้ามึงไม่ออก กูจะโยนมึงออกไป แล้วเขาก็จับหนูดึงหนูหนูพยายามต้านหนูพยายามฝืน แต่มันก็ไม่มีแรงจะฝืนเขาอุ้มตัวหนูขึ้นแล้วก็พยายามจะเขวี้ยงหนูออกนอกหน้าต่างหนูพยายามฝืนจนสุดแรงแล้ว แล้วหนูก็สะดุ้งตื่น พบว่าป้ากอดหนูอยู่ ป้าได้ยินอย่างนั้นนะครับ ก็แทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่าเรื่องราวนี้มันจะสัมพันธ์กันได้ขนาดนี้ ป้าได้แต่นั่งถอนหายใจ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้สาฟังว่า หนูรู้ไหม ว่าทำไมเราถึงเดินทางไปที่นั่นในวันนั้นกัน ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันครบรอบ100วันการจากไป ของลูกของญาติเรา เขาอายุยังน้อยอยู่เลย10 กว่าขวบ เขาเสียชีวิต ด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวลูก เขาป่วยมาก เขาผอม แล้วเขาก็ได้รับยาทำให้ไม่มีผมเลยอยู่ที่หนังศีรษะเลยไม่มีเลยนะลูก แก้มก็ตอบตัวก็ผอม และเขาก็จากไปทั้งที่ใส่ชุดนอนอยู่ ก็ชุดนอนสีฟ้าที่หนูพูดนั่นแหละ ป้าก็นึกสงสารเขาเมื่อครบ100 วันก็จะมาร่วมบุญ แต่ห้องที่เราไปนอนนะลูก มันก็คือห้องของพี่เขานั่นเอง พี่เขาคงห่วงที่นอนมากๆเลยอะ แล้วก็เลยไม่มีใครอะกล้าขึ้นไปนอนเลย แต่ก็คงเห็นว่าเราเป็นเด็กเนาะ ก็คงไม่มีอะไร ก็เลยไปนอนที่นั่น โดยที่เราไม่รู้เลยลูกเอ้ย ว่าเราไปนอนทับที่เขา เขาคงไม่พอใจ ป้าก็เลยพาหนูกลับก่อนไม่ได้อยู่ร่วมงาน และนี่ ก็เป็นเรื่อง แรก เป็นความรู้สึกแรก ที่สารู้สึกว่าตัวเองสัมผัส ได้กับวิญญาณ สัมผัสได้กับความน่ากลัว ของสิ่งที่เราเรียกว่าผี เป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นนะครับ คุณสา ก็เริ่มที่จะเห็น ผีวิญญาณ มาโดยตลอด เรื่องราวเรื่องนี้ก็อาจจะสอนให้เราได้รู้ว่ากันว่าการที่เราไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหน การที่เราไปนอนที่นอนใคร เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่ก็ได้ จนมีความเชื่อนะครับว่าเวลาเราไปนอนที่โรงแรม หรือไปนอนต่างถิ่น เราก็ใช้วิธีการซื้อที่นอน เอาแบงค์20เอาเหรียญ5เอาเหรียญ10ขอซื้อที่นอนไว้ เพื่อให้เราผ่านพ้นในการนอนในค่ำคืนนั้นไปได้ และนี่คือเรื่องราวของคุณสาที่เรามาถ่ายทอดให้ฟังกัน ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Voice of Ghost 13 อันนี้ไว้นะครับ